มาทำความเข้าใจกฎหมายใกล้ตัว มาตรา 374 หรือหน้าที่ของพลเมืองดีกันครับ ถ้าเกิดว่าเราไปเจอคนกำลังตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิต ต่อหน้าต่อตา คำถามคือ กฎหมายบังคับให้เราต้องช่วยไหมคำตอบอยู่ในประมวลกฎหมายอาญาครับ มาตรานี้นะครับที่กำหนดสิ่งที่เราเรียกว่า หน้าที่ของพลเมืองดีเอาไว้ ถ้าไม่ช่วยเนี่ยมีบทลงโทษนะครับ อย่างแรกเลยคือโทษจำคุก แล้วก็มีโทษปรับด้วย หรืออาจจะโดนทั้งจำทั้งปรับเลยก็ได้ครับ แต่การจะผิดตามกฎหมายนี้ได้ ต้องเข้าเงื่อนไขครบทั้ง 3 ข้อนี้นะครับ ข้อแรกเลยคือ ต้องเห็นคนอื่นกำลังตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิตจริง ๆ อย่างเช่น เห็นคนกำลังจะจมน้ำหรือเจอคนเจ็บหนักจากอุบัติเหตุครับ ข้อ 2 นี่สำคัญมาก คือเราต้องช่วยได้โดยที่ตัวเองก็ต้องไม่เสี่ยงอันตรายไปด้วย คือกฎหมายไม่ได้บังคับให้เราต้องเป็นฮีโร่เสี่ยงชีวิตตัวเองเข้าไปช่วยนะ และข้อสุดท้ายครับ คือการไม่ให้ความช่วยเหลือเท่าที่จำเป็นในสถานการณ์นั้น คือถ้าช่วยตรงๆไม่ได้ แค่โทรเรียกคนมาช่วยก็ถือว่าได้ช่วยแล้วครับ แล้วหน้าที่ในการช่วยเนี้ยมันเหมือนกันสำหรับทุกคนหรือเปล่า ตรงนี้กฎหมายมีรายละเอียดเพิ่มครับ กฎหมายจะแยกการละเว้นของคนทั่วไปออกจากการงดเว้นของคนที่มีหน้าที่โดยตรง เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ลองเทียบคนเดินผ่านกับ lifeguard ที่สระว่ายน้ำดูครับ จะเห็นว่าคนเดินผ่านมีหน้าที่พลเมืองดีทั่วไป แต่ lifeguard มีหน้าที่โดยตรงตามสัญญาจ้างเลย ดังนั้นถ้า lifeguard ไม่ช่วยเนี่ยถือเป็นอาชญากรรมที่ร้ายแรงกว่า เพราะมันคือหน้าที่รับผิดชอบของเขา สรุปก็คือมาตรา 374 เนี่ยได้เปลี่ยนเรื่องของศีลธรรมให้กลายเป็นข้อบังคับทางกฎหมายขั้นต่ำ เป็นการวางมาตรฐานความรับผิดชอบต่อสังคม ในสถานการณ์ที่เรียกว่าเป็นความเป็นความตายเลย ซึ่งเรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้เหมือนกันนะครับ ว่าสุดท้ายแล้ว กฎหมายจะสามารถบังคับให้คนเป็นคนดีได้จริง ๆ หรือเปล่า